สวัสดีอีกเทื่อนึงครับนักศึกษาวิชา ภาษาถิ่นอีสาน ทุกสู่สุคนนะครับเด้อ เทื่อนี้ก็เป็น คลิปที่3นะครับ คลิปนี้ผมสิให้ ฝึกเว้าภาษาอีสานเป็นเทื่อทำอิฐหรือว่าเป็นเทื่อแรกครับ การฝึกเว้าภาษาอีสานเป็นเทื่อแรกนี่ก็ อยากสิให้นักศึกษาทุกคน ได้ฝึกเว้าแนะนำโตนะครับ แนะนำตัวก็คือการแนะนำตัว ให้นักศึกษานี่ได้ฝึกเว้าแนะนำตัวเป็นภาษาอีสาน ตามที่ผมสิเว้าเป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นเว้าเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ ทุกคนเว้านำก้นผมก็คือพูดตามนะครับ ภาษาอีสานคำว่าพูดตามก็คือ ใช้คำว่านำก้น <laughs> ก็อาจจะแปลกหน่อยนะครับ ทีนี้ นอกจากฝึกพูดภาษาอีสานที่ผมจะฝึก พูดก่อนเป็นตัวอย่างนะครับโดยการให้ตั้งคำถาม 1 2 3 4 5 คำถาม แล้วก็อ่านคำถามแล้วก็ตอบเป็นภาษาอีสานนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการฝึกครั้งแรกนะครับ ฝึกเทื่อแรกครับเทื่อทำอิฐ ให้เว้าภาษาอีสานโดยการแนะนำตัวซึ่งเป็นการเว้าง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ ทุกปีที่ผมให้แนะนำตัวที่ผ่านมาก็นักศึกษาจะมีความรู้สึกยาก อยู่นิดนึงครับ คือยากใจอยู่จักหน่อยครับ ก็คือ ออกชื่อเจ้าของก็คือพูดชื่อตัวเองเป็นสำเนียงอีสานนะครับ เป็นภาษาอีสาน ก็บางทีก็ออกเสียงลำบากนะครับ ยิ่งคนนามสกุลยาวๆเนี่ยแม่ เวลาที่พูดชื่อตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้อง ออกเสียงยากนะครับ ก็เลยบางคนเนี่ยอยากจะมี นามสกุลสั้นๆนะครับ